สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแม่น้องไอติม Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูสาวนุ่นน้ำซิ่งล้างรถนะคะ ก็ขนดินเสร็จแล้วเนาะ เห็นแกว่าหมดดินนะคะ ไม่รู้ว่า มีงานที่ไหนอีกหรือเปล่า ตอนนี้เจ๊ใหญ่ของเราก็กำลังยืนถ่ายคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มา พ่วงเลอะ <laughs> พ่วงเลอะค่ะ เปรอะมากค่ะ ทุกคนดูท่วมทางพอเลยนะคะ มันไม่ปิดน้ำก่อนว่าระวังมันล้างอ่ะ น้ำท่วมทางเขาเลย โอ้ เรื่องเลยเนาะ เรื่องเลยเนาะ เขาฟางเนาะ จ้า เขาก็ใช้เครื่องสูบล้างนะคะ
แอว <laughs> เปอะเอามาแบบ
มันเอากางเกงใหม่อ่ะ เอามา
เอาบัดนี้เปื้อน เอาบัดนี้เปื้อน เอาใส่รองเท้า ใส่รองเท้า เดี๋ยวพาไปล้างในน้ำตรงนี้
โอ้ มันก็เป็นจากเขาเนาะ
อ้าว ก็เป็นตัวเนาะ
เป็นหมดทุกคนเลยนะบ้านนี่นะ
แมน จะบังใครล่ะทีนี้ สาวนุ่นนะคะ ใส่กางเกงยีนล้างรถนะคะ โอ้แม่เจ้า
รถหาคัสเตอร์หานุ่นหน่อย
ก็เลย
เฮ้ย ไปทำให้เปิ้ลมาดิ ไม่ ไปทำยูทูบให้มันหน่อย
ให้เปิดน้ำท่วมทางเขาเร็วเถอะวะ
ให้เขาให้เลย
สติกเกอร์ก็จะหลุดแล้วนะคะ สติกเกอร์ถังน้ำมัน โอ้ย หนูดูว่านุ่นทำอะไรนะ
ไอ้นุ่นตามมานี่เอง
<laughs> ยืนเตะลิกนะหอย
เสร็จแล้วเนี่ย
หาเรื่องเดือดร้อนให้ ไปไหน นี่ดูนุ่น ดูนุ่นล้างรถ อันนี้ก็แผ่นยางของเสียนี้นะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จประมาณได้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วแหละทุกคน แต่ยังไม่ได้เลิกยามไปหาวัวหาควายนะคะ ยังขี้เกียจอยู่
ต้องไปสตาร์ทเครื่องสูบ
ก็ถ้าเองไม่อยากให้ท่วมเองก็สตาร์ทเองก็ดึงสายมาไว้ ให้มันเข้าน้ำมันขึ้น จะไม่ต้องสตาร์ทหลายรอบมันสตาร์ทยากอยู่ดี น้ำไหลแรงมากทุกคน ดูกางเกงยีนนะคะ
เปียกเด้อปองไม่ลบอ่ะ
ผู้หญิงทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้
หมวกก็เปียกอ่ะไป
เอ็งไปเปิดน้ำให้มันเบาๆตัว มันลดได้ตัว มือมินิ มันไล่เรานะคะ มันไล่เราแล้วทุกคน แจ๋วค่ะแจ๋ว น่าจะไปลดน้ำนะทุกคนน้ำมันแรงเกินมันมีที่ลดตัว ประมาณนั้นแหละ โอ้ยปึกนี่ เสบียงนะคะ ชาไทยคู่ใจสาวนุ่น โอ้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  โอ้ เจ๊ เจ๊ เจ๊น้อยของเรานะคะ
เก้าอี้อ่ะ
เอาให้จั่วๆเลยโรโบคอป ไม่ไปตกทางตกดินตกน้ำ บายติมบายบาย บายบาย เด็กดื้อ เด็กดื้อ มันอยากไปเล่นน้ำนะบัดนี้ ไม่ มันสิเปียก ย้อนแสงมากทุกคน
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอยมันไล่เราอีกแล้ว ต้องรีบล้างนะคะเวลาล้างสไลด์เสร็จไม่งั้นมันจะเป็นคราบนะทุกคน ต้องรีบล้างน้ำออก เปียกโทรศัพท์ด้วยอ่ะปง
มันกู มา เนี่ยปนหอยอัน
ตอนนี้พ่อก็มาเอาเจน้อยนะคะ ไปถูไปเดี๋ยวฉีดน้ำให้ เดี๋ยวเราไปดูว่า เอี่ยมจริงไหม เออได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย ได้อยู่ตัวนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่น้องไอติม Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปช่วยล้างรถสาวนุ่นก่อนค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้สาวนุ่นก็ล้างรถเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ข้างหลังว่าจะเอาไปล้างอยู่บ้านนะคะมันจะถึงทางเขาแล้ว เขาด่าหัว คือป้าข้างบ้านด่าหัวเอานะคะ เอาถอย
ดำลงไหม
ดูอุปกรณ์อ่ะทุกคน อรุงอรังมากดูค่ะ ถ้าเอาไปขายก็ได้หลายตังค์อยู่ ไป ลงช้า อืดมาก นี่นะทุกคน ให้มัน slow motion ให้เรา ผู้หญิงทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่รักสวยไม่รักงามเน้นหาตังค์อย่างเดียว เอา โอ้ย1 นาทีได้เนาะค่ะ เอาน้ำลงนี่ ไปจ้า ถอยถอย ขาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า อาเอียม ดูฝีมือสาวนุ่นนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าใกล้ถึงฟาง ป้าแล้วนะทุกคน นั่นแหละ <laughs> อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอะ ไปไป เหลือท้ายข้างหลังตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า